สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออนี่นะครับอัน เอฟ ซี มาเยี่ยมมาหยามมาตลอดเอ็ดแม่นบ่น้องครับผม
แม่นครับ
แม่นครับ
มาตลอดอยู่บ้านนี่หยังเนาะ
อยู่
บ้าน
ทางอำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเมืองร้อยเอ็ดว้าลงทุนขี่รถกระบะมาเด้อครับเนี่ย
มาแต่ในเมืองเลย แม่นครับ
มาเล่นน้ำผมโอ้ขอบคุณขอบใจน้องเขามากๆครับมาเล่นฮอดบ้านผมเลย ไม่เหยียนบ้านผมทงไอ้ทงหน้านี่เลย <laughs> ต้องขอบใจเพิ่นมากๆครับเดี๋ยวน้องเขาว่า เอฟ ซี ผมนะครับเราเบิ่งช่องผม
ครับ
ครับอันอันนี้เราอ่าพอดีก็ซื้อของมาฝากน้ำครับ มาเมื่อกี้ถามผมว่าจะกินหยังบ่ซั่น <laughs> กินตำบักหุ่งกินหยังบ่ซั่นผมก็เลยว่ากินด้วยซั่นนะพอถึงฮอดเที่ยงพอดีพอดี
ครับพอดีแหละ
ก็เลยบอกเราซื้อตำบักหุ่งมาเราเราเลยเลี้ยงตำบักหุ่งครับ <laughs> น้องเขาเลยซื้อตำบักหุ่งมาสู่กินตำบักหุ่งกับหยังน้อง
กับปิ้ง
ปิ้ง
ปิ้ง
ไก่ครับ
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 ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่อ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี่ให้ปิ้งไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแกะแกะเลยเนาะน้องเนาะ
ครับแกะก่อนครับ
ครับผม
ครับโอ้ยมื้อนี้ดีใจหลายครับ ผม ที่น้องเขามาเยี่ยมมายามแสดงว่า
ขอ
<laughs> เทิงท่าทางสิมักหลายเติบได้มาก
แม่นแม่นครับ
มักอยู่ครับ
แม่นครับมัก
ครับผม
ทุ่มเทมากไก่วะนี่
ติดตามตลอดครับ
เว้าเว้าโดนแล้วล่ะครับ
ขอกินก่อนได้เด้อครับจั่งซี้
ครับครับได้ครับ เอาเลยครับ
เว้ากันโดนแล้วล่ะครับอ้ายอยากมา
นี่ครับ โอ้วาสิมาวะดิ
แม่นครับ
โอ
มื้อนี้ว่างเลยพากันออกมาครับ
้เอาได้แน่นอนเดี๋ยวว่างผักสักหน่อยกัน
เอาครับ
อ่าวางผักผักนะครับ ถ้าใครอยากกินผักก็กิน
ครับ
อ่ะ
เอา
นะครับโอ้โทษแล้วเลยอืมนี่ อ่ะ
เขาอิ่มนะ
อืมอ่ะ
เอาค่ะ
เอา
ครับมื้อนี้ก็จะกินกับข้าวเหนียวโอ้น้องเราทุ่มเทซื้อหอดข้าวเหนียวมาพร้อมพุ่นน่ะ
ปลา
ข้าวเหนียวหลาย
เอาปลา
กินดี
นี่หอดปิ้งไก่เอาเขาปิ้งไก่ใส่ก่อนเนาะ
เอาปะปลา
กินตำบักหุ่ง
น้องเนาะ
เด้อ
ครับใส่ก่อนเลย
ปลาอันนี้
ปิ้งไก่เอ้า โอ้ ธรรมดาตัวเนี่ย มื้อนี้อั่น ถือว่ามาแตะไก่ได้ครับประมาณสักสี่สิบกว่ากิโลมาน้องกันบ่
กดมากกับ
อยากมาโดนแล้ว
แม่นครับ
ห้าสิบหกสิบโลเนี่ยครับกดมา
พี่
ครับ
หกสิบหกโอ้
ประมาณนั้น
หกสิบหกสิบโล
ครับ
อ่าสิบหกสิบโลก็ถือว่าโอ้บ่ไก่ได้นี่ ถือว่าลงทุนเนี่ยมาไก่เติบอยู่ตัวเนี่ย
ครับ
โอ้ ครับโอเคครับมื้อนี้พี่ก็ต้อนรับเลยโลดอ่ะอยากหยังก็
กิน ไป
ขาดหยังก็บอกพี่ได้อน้องอ้าวมาเฮาครับมากินน้ำกัน
ครับ
ครับนี่ครับอ่ะตำหุ่งปิ้งไก่เฮา นะครับ ผมเนาะ กินน้ำหนองน้อง เอฟ ซี แหละครับเออมื้อนี้
ไปประเดิม
อ่ะ
เอาไว้
เปิดก่อนครับ เปิดก่อน
จั่งซี้เลยครับ
เปิดก่อนเลยอ้าย
จัดเลย
เปิดก่อนนะ
ครับผมครับครับ
จัดเลยครับ
ให้อายแล้วเปิดก่อนครับ
อืม
มาผมขอเปิดเลยละกัน
เอา
นะครับ
สวย
เลยจัดเลยเหรอ
ซ่อนซ่อน
อืม
มือเนี่ยของแซ่บอะ
อืม
เอาเปิด
แซ่บครับแซ่บ
เอาเอาเลยอ้าย
อ่ะ ครับผมเอาเอาเลยน้อง
โอเคครับโอเคครับ
ไป กินไหมห้อง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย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 
อืม
ชิมตำบักหุ่งกันนะ
อืม
ได้ปะ
อืมอ่ะ กินเลยน้องกินเลย
กินไหมครับ
ครับผม ครับ
อยากผมเห็นในคลิปผมนึกว่าสิเข้าทางว่าสิเป็นแบบ
ท่านผู้ชมครับ
ทางไกลซั้นดอกครับ
บ่
แม่นนึกว่าสิเป็นทางแบบนี้ยาวซั้นดอก
บ่
เลยเพิ่งรู้
นี่ล่ะนี่อ้ายก็อยู่นี่ประจำบ้านอ้ายในหมู่บ้านอ้ายบ่เข้าไปอยู่
อืม
อ้ายถิ่มไว้เป็นบ้านร้างอ้ายมาอยู่ทุ่งซื่อ เดี๋ยวอ้ายก็สร้างบ้านใหม่ทุ่งนาเนี่ยแถวๆนี้แหละ
สำบายเด้อครับอยู่แถวอยู่ทุ่ง เย็นพร้อม
โอ้ยก็อยู่จั่งซี้แหล้วแต่ยามร้อนก็ร้อนจั่งซี้แหละ <laughs> ครับยามมันร้อนก็ร้อนจั่งซี้ล่ะน้องเอ้ย
ครับ
อืม เอาครับอืม
ฟ้า จะคืนอาหารดีใช่
อิ่มอิ่มเห็นเพิ่นก็อิ่มแล้ว
บุญเท
ทราบว่า
เอา
หลังยิ้มหยัง
อืมอาหารล่ะโตนไปโตที่เนี่ย
พวก เอฟ ซี ร้อยเอ็ดเหรอ
เรียบ
ปกติก็มีอยู่มาเล่นนำอ้ายเขา
ครับ
มา แต่ก็บ่ได้มาโดนหรอกวะ เขาเขาเจ้าทุ่มเทมาไกล อ้ายก็ โอ้ บางเจ้าก็มาแต่อุดรก็มี
อืม
อุดรธานี
ป๊อด
ไกลสุดนี่มาหาอ้ายอยู่ไสนะอุดรบ่ไกลสุด
โอ้อุดรจะว่าแต่อุดรเด้อแถวแถวจังหวัดเลยยังมาเนาะ
โอ้
จังหวัดเลยก็มาเด้อ
เขาก็ ลงทุนนะครับเขาก็มักคือกัน
ครับสิแม่นอยู่
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บไปกัน เป็นแซ่บบ้าเลยแหละ อยากกิน
โอ้
เฮ้ย
ครับ
แบบสีนะ แบบสีอายเพิ่น หาเกี่ยวดิ
ตัง
มีเจ้า
กับสีให้เพิ่นอีก
บ่ได้ซื้อแก้วมาเนาะเมื่อกี้เนาะมีแก้วอยู่
เจ้าเดียวอะไร
มีแก้วบ่เลย
แก้วอยู่
นี่เดี๋ยวคุณเราไปตัดเอา
แก้วอยู่อั่นโอ้ย บ่ได้บอกซื้อมานำอยู่ห้างบิ๊กซี
อืม
แก้วเปล่าไหมแก้วพลาสติกไหม
อืม
บ่รู้ว่าสิทักหาทางใดแล้วว่าสิอยู่บ้านบ่
อืม
ก็เลยสุ่มๆมาเลย
ผมก็จักสิ
อยู่
ทัก
อืม
บ่อยู่ก็ขอให้ได้เห็นบ้าน
อ่าสิติดต่อนะครับติดต่อทางใดเด้อนะครับ
งามบ่
ติดต่อทางใดได้แหน่นี่ครับเพื่อแบบ
ทางทาง LINE ก็ติดต่อได้เบอร์อ้าย
อืม ใน
มันมีเบอร์อยู่
ไลน์
เบอร์เราก็มีอยู่
ขอไว้นำได้บ่ครับเนี่ย
ได้
ยามแบบเผื่ออยากมาอีก
ได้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 
เพราะว่ารู้จักแล้วล่ะบัดนี้
ครับแม่น
อยู่
ครับ
อาจได้มาดู๋อยู่
อันนี้มา
อ้ายอยู่บ้านตลอดบ่
อยู่อยู่ตลอดแต่ว่านอกจากช่วงที่มันแลงบ่ายห้าบ่ายนั่นน่ะ
อืม
อ้ออืม
แล้วคันคันมีเฟซมีหยังก็เทื่อหน้าคันสิมาก็สิทักบอกอยู่ครับ
ทักบอกอ้ายอ้ายบอกเบอร์ก็ได้เบอร์อ้าย
เอา
เบอร์โทษแล้ว เบอร์ LINE
ได้อ้ายเดี๋ยวเอา LINE เลาไว้
เบอร์ LINE เออเอา LINE อ้ายไปก็ได้
อืม ครับ
เอาอ้ายสิบอกเบอร์
ครับ
ครับ ให้ทักมา
อันนี้ไปตัดใส่อีกแม่นบ่ครับ
กลมหลาย
แม่นครับแม่นแต่ว่าเบิ่งช่องอ้ายโดนแล้ว
ครับ
ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าหุ่นเหล็กอ้ายเฮ็ดอั่นพวกคนเหล็กมา
แม่นครับ
แม่นอ้าย
<laughs> คนเหล็กก็เป็นพวกหายตัวปั๊บปั๊บ
แม่นแม่นอ้าย
แม่นแม่น
กับซุมหนึ่งอั่นฟันดาบเด้ ดาบแสงเลเซอร์
ตัดเองบ่อ้าย
งานอ้ายเฮ็ดเอง
อู้
สิเก่งนะ
อ้อตัดต่อเอง
มากินมือ
กินอิ่ม กินข้าวมาแต่บ้าน
เอาเอาน้ำเป๊ปซี่ฮะขวดมา
<chuckles>
อ่า
สวย
มื้อนี้โอ้ยขอบคุณขอบใจน้องเขามากครับอืมเลี้ยงทั้งน้ำทั้งซื้อน้ำแข็งมานำทั้งโอ้ปวดแล้วเป็นมื้อที่แบบก็มื้อเช้าฮอดนี่ฮอดฮอดช่วงบ่ายนี่ฮอดเที่ยงนี่บ่ทันมีผู้ใดมาเยี่ยมก็จะมีน้องเขาเนี่ยครับมา
ครับ
มาเยี่ยมมาเยียนอยู่แถวนี้
ข้าวเที่ยงพอดีมาถึง
ก็เขาเที่ยงแม่นตอนแรกก็ว่าบอกว่าไอ้นั่นน่ะว่าสิไปซื้อแนวมาเฮ็ดกินแล้วแต่หมู่โตมาก่อน
ครับ
มันก็เลยได้แบบนั่น
ดีแล้วอ้ายประหยัดงบ
อืมก็ประหยัดงบเลยว่าสิพากันซื้อแนวมาเฮ็ดกิน <laughs>
อันนี้อ้ายก็ปลูกเองบ่ครับหรือของไผ
ไปครับ
อืมพวก
ของเขาเจ้าเด้อ
อืม
กินเอา
อิ่มว่ะ อิ่มมันจะบานแล้ว
แม่น
กินก่อนออกมาให้หน่อย
มันเลามาซื้อให้อ้ายเลากินซื่อ
ว่านก็มีคนมาเลี้ยง <laughs> เลี้ยงตำตำเส้นมาม่า เอฟ ซี มากัน
มาใส่
มาแต่พู้นทางขอนแก่น
อืม
มีจั่ง
ว่าครับหาล้างมือก่อนอันนี้ล้างได้แม่นบ่ครับนี่
ล้างได้น้ำล้างมือน้องล้างล้างเลยนี่บ่โตยังเรียนอยู่บ่นี่
เรียนอยู่อ้าย
เรียนอยู่ครับ
อืมยังอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดแต่ว่าติ
แม่นครับ
อืม
เอาทุกช็อตเลย อ่ามันเลิกกิน
น้องเขาก็อิ่มแล้วครับเดี๋ยวผมกินเชี่ยหมดเนี่ย <laughs> หมดหมดทางอ่ะมันมาหมดก็ไว้ได้กินตัว ก็
แต่เพิ่นตำแซ่บเด้อครับ
ฮะ
แต่เพิ่นตำแซ่บเด้อครับร้าน
แม่นบ่อืม
แม่นครับ แซ่บอยู่นัวดี
ครับ ผักแล้วนั่นมันร้านน้องแก้มมาเนาะ
นี่ละ
ได้มีทางขวานี่
เดี๋ยวขวาไปนี่
เอออ้ายรู้จักอยู่
เป็นถามอยู่ว่าไปกินนำไผ
ก็เลยว่ามากินนำคนดังกาฬสินธุ์
เอาเพิ่นเพิ่นรู้จักอ้ายหมดเด้อล่ะแถวนี้
เพิ่นว่ามากินนำคนดังบ่เพิ่นว่า
แม่นบ่
อืม
เพิ่นว่ากินนำคนดังบ่เพิ่น ก็เลยว่าแม่นครับ
เด้ เอาต่อซื้อแถวหมู่บ้านอ้ายบ่
ครับ
แม่นครับนี่
แถว
แม่นอ้าย
ทางขวานี่ใกล้ๆนี่ครับ
อืมเออน่ะแถวหมู่บ้านอ้ายน่ะ
ร้านตำบักหุ่งสองร้านครับ
เออๆมันมีร้าน ร้านหนึ่งร้านละเอียด ไปไกลอยู่มันร้านน้องแก้ม
ให้แก้ม
อืม เอามาตนมานี่บ่มีธุระแนวอื่นเลยมามาหาอ้ายโดยเฉพาะเลยมา
บ่มีเลย
บ่ครับมา
ตั้งใจมา
ตั้ง
โดยเฉพาะ
หาอ้าย
ตรงมาเลย
เลยครับตั้งใจมา
เลยอ้าย
โอ้โห
หาเลยครับ
ปาดมาตลอดเอ็ดว่าติตอ
ครับ
ก็บ่ปานใดดอกครับบ่ค่อยไกลดอกครับ
คิดอยากมาครับไปคิดอยากมา
ตั้งใจเลยครับ
ช่วงละช่วงละลัดมาแต่มาแต่ทางพุ่นบ่ทางโพนทองบ่ตรงมาบ่หรือทางใด
ตั้งใจมาเลย
มาทาง
อืม
ยางตลาดนี่ครับ ทางใดวะ ร้อยเอ็ดเรามานี่ล่ะ
อ๋อ
เส้น
เว้าบ่ถูก
ครับผมอ๋อ
ผมผมก็เคยมาคือกันครับ
ครับอ๋อ
บ่ค่อยได้เดินทางไกลปานใด
อืม อืม พวกตัวคือสิบ่ได้เฮ็ดอันนี้เนาะคือสิบ่ได้เฮ็ด ช่องเฮ็ดหยังเนาะ
บ่ครับ
อืม
ก็ผู้นี้เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่นี่นี่ครับนี่
เคยเคยเฮ็ดอยู่
ช่องเพิ่น เอส ซี แอล อิหยัง
ดังคือกันครับตอน
แต่กี้ก็ผู้ติดตามก็ดังอยู่ครับ
เกือบเกือบหมื่นพู้นล่ะ
แต่เพิ่นหั้นเซาเฮ็ด
แต่ ถูกแฮ็กช่องไป
ถูกแฮ็กช่องไปเซาเฮ็ดเลย
ถูกแฮ็กเราไปโดนหยังคือถูกแฮ็ก <laughs>
เฮ้ย
เฮ็ด ลงคลิปผิดบ่
บ่ครับ มัน
ยังว่าผู้ติดตามก็
ครับ บ่รู้ว่าแต่ถูก
เป็นช่องบ่ค่อยนี่ปานใดแหมครับแต่ว่าผู้ติดตามก็พอหลายจักหน่อยจั่งซี้แหมครับ
เกือบหมื่น
อืม
บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป
เกือบหมื่นอยู่ดอก
หลายคักแหมครับ
เออ
คลิปพอประมาณจั่งซี้
เออ
บ่ได้ดังคักเขาก็น่าจะ ก็เลยแฮ็กไปนั่นครับ
เออ อ๋อจั่งซั้นว่าติ
อืม
ซุมเขาเจ้าโดนแบนนี่มันมันจะต้องไปเฮ็ด แบบเฮ็ดลงคลิปแบบบ่บ่เน้นเดะ ลงคลิปแบบแบบ จั่งใดล่ะแบบ บ่น่าสิลงแหม
แม่น
ของอ้ายเคยเจอแบบ
แม่นครับ
เหลืองเหลืองคือกันลงไปไปถ่ายคลิปพวกอ่าเนื้องัวเจอ <laughs> เจอแบบออกเหลืองๆตา
<laughs>
หนึ่ง
สัญลักษณ์รูปรูปเงินไหมดอลลาร์
อ๋อ
แบบมันนั่นติดว่า ภาพมันเป็นภาพแบบ นั่นโลดนะ
ภาพแบบอาจจะสยองจั่งซี้ครับ
แม่น
เนื้อวัว
สร้างรายได้บ่ได้
ครับ
ยามผมกินข้าวผมเบิ่งอ้ายกินไปนำแซ่บอีหลี
แม่นอยู่บ่
แม่นครับแฮ่งยามยามกินกับผู้สาวแหมครับ
แม่นกินข้าวไปนำเบิ่งอ้าย
เออ
แฮ่งโอ๊ย
มักตอนได้ไม่จีบสาวไว้
ที่กิ่งของ เอฟ ซี บางคนมัน มันนั่นตอนมันกันแกล้งมีตัว
แม่นครับตัด
แต่มันกอบคลิปกอบคลิปไปไปลงตัว
แม่นครับ
ห่าลางเที่ยก็ตัดแต่ฉากฮาฮาอิหยังจั่งซี้ไป
อืม กอบคลิปไปลง
เอาแต่ฉากฮาไปลง
อืม
ไอ้บ่ค่อยสนใจ TikTok ดอก ถ้าเล่นก็บ่เล่นจักเที่ย
เต็มตอนเลย ส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่ผู้เดียวจั่งซี้บ่ เป็นจั่งใดมีหมู่มาหาบ่
จับจับ อืม
เติมเติม
อืม
เติมเติมมา
เต็มยัง
เติมสิ
แซ่บมาก
เติมเติมมาครับ
คำชมจีบสาวมุกจีบสาว
โชว์ไปไอ้โชว์ไป
อ่าเอฟซีขอครับ
โชว์เลยครับโชว์
ครับผม
ยังมาน้องขอมา
แม่นครับ
แม่ได้
เออกีบดอก เป็นแค่กีบ กีบดอกไม้เป็นแค่จีบดอกแต่กีบรักต้องจีบสาว
นี่
เย้เค
ผิด
อืม
เอาไปใส่ได้ปะเนี่ยครับ
สาวมอขอมักเลย
เอาหมอขอ
น่าจะได้น่าจะได้
เดี๋ยวผมมักเสา
ผมมักสาวที่มากินตำป่านำอ้ายแหมชื่อหยังเกาะ
สาวมุกครับสาวมุกผู้หนึ่ง
สาว
เสาไม้ไหมครับเสาไม้
คือ เบียมบ่
เออสาวไม้
เสา
เฮ้ย
อ๋อ
ไม้ไหมครับ
สาวไม้
ไม่ไม่
ไม่ไม่
คือไม่
สาวไม้โอ้
ไม่
โอ้หลายคนนี่เนี่ยครับจำชื่อไม่เคยเลยนี่
แสดงว่าสาวมาหลายคนแม่นบ่นี่
สาวมาหลาย
หลายหลาย
บ่เป็นว่าสาวมาหา
กลับมา
สาวไม้ครับ
สาวกับเป็นสาว พวก เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเหลืออยู่
เพราะว่ากินที่เขา
เออโอเคเนาะ
สาวเอฟ ซี มานั่งกินน้ำ
เขาเขาเขา
พอแล้วเอาครับนายอันนี่ครับ
เดี๋ยว
เก็บไว้แล้วเลยครับ
น่านเสยอายก็เอื้อนอายก็ได้
นี่ได้
เอิ้นอ้ายก็ได้
ดอก เอื้อนอายก็ได้ดอก
ติดติดชื่อ
บักลาเอาน้ำแข็งในถุง
ติดแล้วครับติดแล้ว
ได้ครับ
ไอ้นั่น แข็ง โอ้ยมื้อนี้ก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ติดเอิ้นนายอันแล้ว
เอฟ ซี มาเล่นน้ำกำลังนี่นั่งผู้เดียวคือกันนะเหงาๆกัน
อุ้ยหมดเต็มที่
เอฟซีมาระวัง
หมดเยอะจริง
หมดหลายจริงงาน
ระวังหำ
หมดเยอะจริง
หมูแดงระวังระวังหมูแดงหลาย
นี่ครับ
อืม
อืม
คันตรงไปทางหลังนี่มันมีหยังให้เบิ่งอีกบ่เนี่ยมีหยังแบบให้น้ำมีน้ำคลองมีหยังบ่เออ
น้ำคลอง
แม่นครับพวก
ด้านหลังอ่ะ
แม่นครับ
มันบ่มีแล้วน้ำคลองทางคุณเหลือนมี
ไปนี่มันเข้าไปไสครับ
ฮะ
ตรงเข้าไปนี่ครับ
ตรงไปทางหลังครับ
ทางนี่บ่
แม่นครับ
แม่น